ทุกวันนี้ปัญหาขยะเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องร่วมกันแก้ไข จำนวนขยะมหาศาลสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หากเรามีการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง กระทรวงมหาดไทยได้ตระหนักถึงปัญหานี้ จึงได้มีการจัดทำโครงการธนาคารขยะนี้ขึ้นมา ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองกับปัญหาขยะที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ในชุมชน เป็นแนวทางที่สร้างสรรค์และเป็นนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหา ด้วยการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการคัดแยกขยะ ลดปัญหามลพิษที่เกิดจากขยะ โดยการนำขยะไปรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ โดยเริ่มตั้งแต่พนักงานเทศบาล และเครือข่ายในโรงเรียนในพื้นที่ก่อน ดิฉันขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันส่งเสริมโครงการนี้ เพื่อให้ชุมชนของเราเป็นตัวอย่าง ในการจัดการขยะที่มีคุณภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
โครงการ Zero 00 ก็จะมีอยู่จุดเริ่มต้นของความคิดก็คือปัญหาขยะในพื้นที่
อืม
แล้วก็ในช่วงโควิด มีการใช้ถุงพลาสติกเยอะ
อืม
อันเนี้ยทำให้บ่อขยะเทศบาลมีพื้นที่เต็ม
ค่ะ
ครับ ก็เลยมีความคิดว่าจะทำยังไงให้ ถุงพลาสติกหมดไปครับ
อืม
แต่โดยช่วงที่ว่าโควิดอ่ะเป็นช่วงเชื้อโรคก็จะไม่มีการคัดแยกขยะ
ค่ะ
เราก็ใช้วิธีการที่ว่า คัดบ้านใครบ้านมันโดยให้นโยบายทาง เน้นที่เจ้าหน้าที่เทศบาลเป็นหลักครับ
อืม
ก็เริ่มจากการที่ว่าเรามีการประชุม สัปดาห์ละ1 วัน
ค่ะ
คือวันพุธ
อืม
เราก็จะให้เจ้าหน้าที่
เก็บถุงพลาสติกมา
นำ ถุงพลาสติกมา
อืม
วันละ20 ใบต่อ1คน
อืม
ครับ
โอ้
โดยเฉลี่ยเจ้าหน้าที่เทศบาลก็จะมีอยู่วันหนึ่งก็จะมีทางเทศบาลจะมีอยู่ประมาณเฉลี่ยประมาณ50 คน
ค่ะ
ครับ
50 คนคนละ20ใบ
ครับ
อืม
เราก็จะได้สัปดาห์ละ 1,000 ใบ
โหแล้วถ้าเดือนหนึ่งอะคะ
เดือนหนึ่งก็ประมาณ3,000
เดือนหนึ่งนี่
ถึง 4,000 ใบครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดเป็น1 ปี1 ปีมี52 สัปดาห์
ค่ะ
เราก็จะได้อยู่ที่ 52,000 ใบ ครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดเราดำเนินการครบ10 ปี
ค่ะ
ทางเทศบาลเลาขวัญทางเจ้าที่เราก็เหมือนเก็บถุงพลาสติกได้ 520,000 ใบที่เทศบาลแล้วตอนนี้เราได้มีไปทาง ส่วนราชการแล้วก็โรงเรียนในพื้นที่ครับ
อืมอืมค่ะ
เรามีการไปเก็บถุงพลาสติกทุกวันศุกร์
อืมที่ไหนคะ
ครับผม มีโรงเรียนในพื้นที่2โรงเรียน
อ่า
แล้วก็ส่วนราชการต่างๆก็ให้ความร่วมมือมาแต่เราไม่จำกัดจำนวนถุงพลาสติกก็คือว่าเขาเก็บได้เท่าไหร่เขาก็มอบให้เราเท่านั้นครับผม
ค่ะ อืม อืมค่ะอันนี้ยังเป็นรูปแบบของการบริจาค บริจาคถุงพลาสติกอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าค่ะแล้วทีนี้ถุงพลาสติกที่เก็บรวบรวมได้แล้วเนี่ยค่ะนำไปทำอะไรต่ออะคะ
ครับถุงพลาสติกนะปัจจุบันถุงพลาสติกเรา มีการดำเนินการส่งต่อไปที่ วิสาหกิจชุมชนที่ทางอำเภอบางปะมา
อืม
ซึ่งเขาไปผลิตน้ำมันครับผม
อืมค่ะค่ะเป็นประโยชน์ด้วยอืม
ครับ แล้วเราก็มีรายได้กลับมาแต่รายได้ส่วนเนี้ยที่ได้กลับมามันก็ไม่ใช่เงินมากมาย
อืม
ก็ปีหนึ่งเราจะได้แค่หลักพัน
ค่ะ
ครับแต่เงินตัวเนี้ยเราก็คุยกันแล้วในเจ้าที่เทศบาล คือเงินตัวเนี้ยเราจะนำมาทำบุญช่วงปีใหม่ของเทศบาลครับ
ค่ะ อืมค่ะ ถ้างั้นถ้ามีการขยายผลออกไปแล้วมีสมาชิกมีรายได้จากกองทุนมากขึ้นเนี่ยเราก็จะ มีออกแบบให้เป็นระบบมีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกได้
ใช่ครับ
นะคะค่ะอืมค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกครับนำเรียนไปคือปริมาณเราไม่ได้มากถึงขนาดนั้นแต่ว่าเราต้องการแค่ว่าจุดเริ่มต้น
อืม
ให้ทางเจ้าหน้าที่เราทำเพราะส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่า เราเองท้องถิ่นเราไม่สามารถทำได้เราก็ไม่สามารถส่งเสริมให้ชาวบ้านหรือหน่วยงานอื่นทำได้
อืมใช่ค่ะ
ธนาคารขยะต้นแบบอำเภอ
อำเภอเลาขวัญ
เลาขวัญเย้